ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งเกม Dragonball Dokkan Battle ผมนะอ่ะ ในที่สุดนะครับผมผมก็ได้มารีวิวสักทีแหมมีเวลาสักทีครับผมนะในการมารีวิวตัวละครอย่าง cell ผู้นำ สองร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับทีม Android ของเรานั่นเองครับผมนะอ่ะผมขอสรุปความสามารถสั้นๆมาเลยแล้วกันนะเพราะมันยาวมากๆครับถ้าใครได้สังเกตตอนที่ผมอ่านตอนเปิดกาชาเนี่ยมันยาวเปื้อยเลยนะครับอ่ะก็คืออย่างนี้ cell นะครับร่างแรกกับร่างสองเนี่ยจะเก่งต่อเมื่อเจอศัตรูหลายตัวขึ้นไป ซึ่งเหมาะกับเล่นด่าน Super Battle Road หรือว่าอะไรต่างๆ แต่ว่า cell ร่างสุดท้ายจะเก่งเมื่อเจอศัตรูตัวเดียว เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งด่านยาวและด่านสั้น ด่านเจอตัวเดียว ด่านเจอหลายตัวทำได้หมดครับสำหรับ cell ตัวนี้นะ เออ ถือว่าเก่งมากเลยนะ เออ นั่นแหละ คือมันจะเก่งตามนี้ที่บอกไปนะครับ โอเค ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับทีมนี้ ทีม cell เหรอ ไม่ใช่ทีม Android นะครับผม คือจริงๆ อยากจะจัดทีมของ cell ซาก้าแต่ว่ามันไม่มีตัวละครอื่นที่มาใส่แล้วมันใช้ได้ดีไง คือผมอยากใช้ตัวเราไปเจออย่าง แอล อาร์ Super สิบเจ็ด เงี้ย มันก็อยู่ได้เพราะเป็น Power Absorption แล้วก็ติด Android ด้วย ก็เก่งก็เลยจะเอามาใช้ ส่วนตัวนี้ก็โหดเหมือนกันครับ สิบเจ็ด สิบแปด Future นะครับผมเอามาแล้วก็ cell มาคู่กัน จริงๆ อยากจะเอา cell ไอตัว แอล อาร์ นะครับ จริงๆ อยากจะเอา cell ตัวนี้มาด้วย คืออยากจะจัดทีม cell แต่ว่ายากไปหน่อยครับ cell ร่างแรกตัวนี้ไม่เก่ง มันมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ มันเอาไปลงด่านยากๆไม่ได้ คือเนี่ยผมจัดทีมตามที่แบบเออเอาไปลงด่านยากๆได้ เออจริงๆอยากจะใช้แบบไอ้สิบเจ็ด สิบแปดตัวนี้ก็ได้นะเนี่ยสองนี้ก็ใช้ได้นะ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าเจอไฮบิไซย่าจะเก่งกว่านะครับ แต่ว่าวันนี้ด่านที่จะไปเล่นไม่ได้เจอไฮบิไซย่าเพราะฉะนั้นไร้ค่าครับเอาออกไป หรือจะไปใส่ตัวนี้ก็ได้ใครมีนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเป็น power absorption เหมือนกันนะครับ สามารถ support Android ได้ด้วยก็เอามาใส่ได้แต่ผมไม่ใส่นะ ผมใส่อย่างเงี้ยดีแล้ว ผม happy กับการเล่นอย่างงี้ เพราะว่าเราเน้นทีมตัวร้ายไง เออ นะครับผม ถ้ามีแบบอะไรไอ้สิบแปดไอ้สิบเก้ายี่สิบเกโลอ่ะไอ้เกโลนะผมอยากได้มากเลย คือเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมว่าโกงมาก มันดูดคีไง มันดูดซับ Ki Blast ได้ ซึ่งแม่งเก่งมากครับ อ่า แล้วก็ link skill ที่สามารถใช้ในทีมนี้ได้ก็ใช้ได้ครับ ก็จะมี cell ก็สามารถใช้คู่กับ cell ตัวนี้ได้คู่กันได้ครับ Big Bad Boss Jogging Speed คู่กันคู่กันคู่กันได้ แต่ว่าอาจจะมีอ่าพอแปลงร่างแล้วอาจจะคู่อะไรได้มากกว่านี้ได้ เออแล้วลืมไป cell นี้สามารถแปลงร่างเป็นร่าง Rage ได้ด้วยนะครับ ร่างที่สามารถเขาเรียกว่าอะไร ร่างที่มันสามารถแบบเป็นอมตะ เออพูดอย่างนี้ดีกว่าเป็นอมตะครับผม อืมแล้วก็มีแล้วก็ตี critical ได้ด้วยนะครับผมนะ เก่งมากครับตัวนี้ นี่แค่ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนที่มีตัวเยอะกว่านี้แล้วก็ทำ link skill มาดีกว่า คือ link skill ผมยังหนึ่งอยู่นะ คือไม่ค่อยได้เล่นนะ link skill ผมยังหนึ่งอยู่ แล้วผมไม่ค่อยชอบการมานั่งฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยด้วยมันน่าเบื่อครับ โอเค นี่เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวหาก่อน เพื่อนโหห้าห้าเปอร์เซ็นต์อีกแล้วไม่ค่อยมีคนเปิดนะจริง ไม่รู้จะมีคนเปิดอยู่ป่ะนะ คือผมเปิดนะ ผมว่ามันเป็นตัวละครที่ที่ใช้ได้เลยเดี๋ยวสิ โอ้ มีเยอะอยู่เหมือนกันนี่หว่า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวสิ นี่ skill นาย up มาดีหรือเปล่า ว้าวเอามาเลย <laughs> เอามาเลย จะเหลือเหรอวะอย่างนี้ เอาตัวเพื่อนเป็นตัวหลักเลยไหมนี่ยืมเพื่อนรีวิวแล้วเนี่ย จริงๆมันไม่ มันไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะเนี่ย มันควรเป็นเอาของเรารีวิวสิ ไม่ใช่ยืมเพื่อนรีวิว ฟิเซอร์ให้ในมิกซากาต้องเป็นฟิเซอร์ล่างนี้ครับ อืม บวก attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอามา ไป ประมาณนี้ ลุยครับ โอเค โอ้โห cell ดันมาด้วยกันอีก สุดๆไปเลย สุดๆไปเลยดันมาด้วยกันอีกนะครับ อันสุดท้ายข้างล่างน่าเห็นนะ cell ดันมาด้วยกันอีก โอ้โห อดโชว์เลยดิ แต่ไม่ถือว่าเรามาโชว์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ทีมนี้ ฟิเซอร์ข้ามมาเลยครับ โอเค เราจะเอา cell มาเหรอ cell ต้องอยู่ turn หน้า แต่เราจะ move ไอ cell ตัวนี้ไป เราจะ move ของเพื่อนไปนะครับ เพราะฉะนั้นเอา cell ไว้ข้างหน้าสองแสนหก สองแสนเจ็ด ศูนย์ห้า เหมือนกันเหรอ อ๋อ เรายังไม่ใช่ถ้าไม่ตายมันเลยไม่ติด ถ้าได้ก็คงบวกพลังโจมตีให้ cell ได้ ได้อีกนะครับ แต่จริงๆอ่ะ ควรให้ตัวข้างหลังสุด นะเฮอ เพราะว่ามันจะแทงได้มากกว่านะครับ งั้นปล่อยไว้ไม่ต้องใช้ ให้ข้างหลังดีกว่า ข้างหลังมันตัวนุกอยู่แล้ว ให้ไป เดี๋ยวไอ้ active skill เขาใช้ cell ตัวนี้คือไอ้นี่ก็เก่งใน Super Battle Road นะผมนะ อืม มันจะเก่งต่อจำนวนศัตรูที่ มันจะตีแรงตามจำนวนศัตรูที่มีครับผมนะ โอ้โหหกหมื่นไปดิหกหมื่นไปดิมึง อันนี้เรายังไม่ต้องใช้ อันนี้เราไม่ต้องใช้ ผมนึกว่าลิงก์จะดีกว่านี้นะไอ้สองคนนี้ ไม่ไม่ได้ลิงก์ขนาดนั้นห้าล้านสามที่เราเคยรีวิวไปแล้วครับห้าห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังเก่งครับ อืมโอ้โห ก็ยังเป็นหนึ่งตัวที่เก่งนะ คือตัวหลังมานี่คือเก่งมากเลย เก่งเกินหน้าแบบตัวละครเก่าๆที่แบบ <laughs> ที่เคยในอดีตเราหาว่ามันเก่ง โอเค ไหนมาลอง cell เราก่อนซิ ไป มี support ของตัวนี้ด้วยนะครับ support ของ สิบแปด ตั้งต้นสองล้านนะผมนะ ตั้งต้นก็สองล้านแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่มีลิงก์นะ เดี๋ยวลองดู โหแทงได้สบายครับ แต่ cell ตอนนี้ยังไม่เก่ง รอเกิดก่อน ตอนนี้กำลังฟาร์มอยู่ครับ รอเกิดก่อนครับ รอเกิดก่อน อืม เฮ้ยอย่าเพิ่งสิบแปดอย่าเพิ่งจบสิบแปดอย่าเพิ่งจบเกม รู้ว่าเก่ง รู้ว่าเก่งแต่อย่าเพิ่งจบ ไม่อย่าโอเค โอ้โหมันตีไม่หยุดเลยเว้ย โอเค ไหนดูสิสองล้านห้า อันนี้ link skill link skill สิบสองล้านห้าห่างกันสามแสนถือว่ามีผลอยู่นะ ห่างกันสามแสนน่ะ โอเค รอบนี้ใช่ไหมผมอยู่ด้วยกันไม่ได้เลย <laughs> โอ้โห รอบนี้ผมไม่ค่อยอยากให้ cell tank เลย แต่ไม่เป็นไรช่างมัน ได้อยู่ครับ ได้ support จากนี้ด้วย โอ้โห โอเค นี่เดี๋ยวผมเก็บไว้ได้ ได้ไหมเก็บไว้ได้แหละ เก็บไว้ได้ โอ้โห โอ้โห ลบห้าเราทำงาน <laughs> ชอบแซวนะเวลาหลบอ่ะผมเวลาผมชอบแซวมากเลยเวลาตัวสีม่วงหลบอ่ะหลบห้ากูทำงาน <laughs> หลบห้าผมทำงานว่ะหลบเลเวลห้า evasion สามล้านสามจัดไปครับอืม ใส่กระสุนไปคือตอนนี้ผมก็จำความสามารถของตัวนี้ไม่ได้นะแต่ว่าถือว่ามันยังเก่งอยู่นะ มันแทงได้ครับแล้วก็จะเพิ่มคีผมจำได้แค่นี้จริงๆ โดนตีแล้วเพิ่มคีผมจำได้แค่นี้จริงๆนะไอตัวสิบเจ็ด ซูเปอร์อะซูเปอร์สิบเจ็ดอะเออจำได้แค่นั้นจริงๆ คือจำจำไม่ได้แล้วว่าแบบมันเหมือน turn ถัดไปพอโดนตีปุ๊บมันจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างหนึ่งโอ้ ตัวฟรีนะเนี่ยตัวฟรีนะเนี่ยตัวฟรีนี่ตัวฟรีนะครับ โอเคกินสิบเจ็ดมางับเขาหัวเข้าไปอืม อืม กินสิบเจ็ดอร่อยจังเลยอืมกลายเป็น cell หน้า <laughs> หน้านี้เคยโดนเบจิต้าด่าไปแล้วทีหนึ่งนะครับร่างนี้
เรื่องที่ cell ของข้าต้องมาอยู่ในตัวประหลาดหน้าตาทุเรศอย่างแกเนี่ยข้ารับไม่ได้ข้าจะลบรอยยิ้มทุเรศนั้นออกจากใบหน้าของแกเอง
ตั้งต้นโอ้ตอนนี้ตั้งต้น สามแสนแปดหมื่น เลยเหรอเดี๋ยวเราเก็บไอ้ตรงนี้ไว้เพื่อเป็นด็อกคังโหมดนะวันด็อกคังโหมดให้ได้แปดนี่ผมไม่ได้แคร์อะไรเท่าไหร่นะบูททีสามแสนสามล้านห้า น่าจะลิงก์กับไอ้สองตัวนั้นได้พอดีครับ Message from the Future อะไรพวกนี้ด้วย มีอยู่ป่าวะไม่น่าใช่อันนี้ไม่น่าใช่ไม่เกี่ยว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  Future น่าจะเป็นร่างแรกอ้าวกินเหมือนกัน กินสิบเจ็ด อู้ รสชาติเหมือนไก่ เออแปลงร่าง <laughs> แปลงร่างเลยโอเคมา cell อยู่ด้วยกันแล้วตรงนี้นะครับอุ้ยโหไม่ได้ดีขนาดนั้น โอ้แต่สี่แสนเลยนะ โอ้แต่ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้เยอะเกินอันนี้สี่แสนสามครับอยู่ด้วยกันตรงนี้สามแสนเก้าโอ้ เฮ้ยอยู่กับ เฮ้ยทำไมอยู่กับตัวนี้มันลิงก์ดีจังแต่ว่าอดใช้ทำให้ตายเลยนะเพราะว่าลิงก์ไม่พอนะฮะ save save ไม่ใช้ไม่ใช้ ไปใช้ให้ตัวนี้แทน โอ้เสียดายจริง ใช้ไม่ได้ แต่ดูแล้วเหมือน cell จะไม่ค่อยได้คีจากอันนี้เลย ลิงคีไม่ค่อยดีครับ อืมลิงคีไม่ค่อยดีโอ้ใช้มา ตรงนี้ใช้มาเลยโอ้โหมีเจ็ดหมื่นก็ยังโอเคอยู่ cell เพื่อนเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะเฮ้ยเอ้ย โอ้โห ดีแล้วมันไม่โดนมันโดนไม่หนักเท่าไหร่ กินสิบแปดงาบ ดูสิบแปดไปจวบจวบจวบอร่อย โอ้ยแปลงร่างเป็น cell หน้าหล่อ สัญญกรรมมาในการกินสิบแปด หน้าฉันออกสาวเลย แต่แหมทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยวะไม่เข้าใจเลย ตอนนี้จะตีคีย์แล้วไม่สนแล้วไม่สนแล้วเราลุยเลยครับเราลุยเลย เราลุยเลยเออเราลุยเลย ไม่ต้องแคร์แล้วว่าจะตีแพ้สีหรือชนะยังไงแพ้ทางชนะทางช่างมันเอาเลยมา โอ้โหชิลครับ cell หลบด้วยเป็นไง จัดไปครับสี่ล้านสี่ ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ลิงก์หนึ่ง ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ล้านสี่ตีคีด้วยมีโอกาสตีคีแล้วก็เบิ้ลมาอีกรอบอือ โอ้โห ตามเนื้อเรื่องครับผมนะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ อือ แล้วนี่แหละ damage ของจริงมาแล้ว เพราะรอบนี้เป็นรอบที่เบจิต้าสีแดงด้วย เพราะฉะนั้น เตรียมรับเตรียมตัวรับแรงกระแทกซะเบจิต้า อืมกิน กินหมายเลขสิบแปดทีหน้าตาหล่อเลยนะฮะ โอเค รอบนี้มาที่ตัวเดียวกันแล้วนะฮะ อ่า โอเค ขออ่านความสามารถมึงอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห ตีเจ็ดแสนตั้งต้นนะฮะ อ่าฮะ มีโอกาสตี critical นะครับผมนะ อืมเมื่อโจมตีทำให้ตายครับ แล้วก็หลบ อ๋อ ถ้าเจอหนึ่งศัตรู ถ้ามีเลือดห้าสิบขึ้นไป จะมีโอกาสห้าสิบในการตีเบิ้ล ใช่ ตอนนี้เริ่มเก่งแล้ว แล้วเพื่อนเน้นอัพเบิลมาเลยนะเนี่ย เพื่อนเราอะเน้นอัพเบิลมาเลยครับ เบิ้ลยี่สิบสาม ไม่อัพหลบเลย แต่มันมี chance ในการ evade อยู่แล้ว โอเค ส่วน cell จะแปลงร่างได้ต่อเมื่อ เลือดเรา ห้าสิบเซนหรือต่ำกว่าเมื่อเจอหนึ่งศัตรู เอาไว้ใช้เป็น ไม้ตายก้นหีบ แต่จริงอย่าไว้อย่างเงี้ย <laughs> จริงอย่าไว้อย่างเงี้ย อย่าโกรธกันนะ ยังไงสิบแปดก็ไม่โดนตีอยู่ครับ ทำไมตายใหญ่ไปเลย แอล อาร์ ทั้งที ไป โอ้โห ดูมัน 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 อะไรคิดว่าไซยะสองแล้วทำอะไรเราได้ อะไร โอ้โห ห้าหมื่นโหตีเราไม่เข้า เจ็ดล้านหก เจ็ดล้านหกเพราะลิงก์ดีสุดด้วย เพราะลิงก์กับ cell ครับ เพราะมันร่างเดียวกัน อือหือเจ็ดล้านหนึ่งเข้าไปดิ โอ้แปดล้านแล้วมึง โอ้ นี่ link skill เต็มสิบมันตีขึ้นแปดล้านได้อย่างง่ายๆเลยครับ โอ้โห เก่งเกิน เก่งเกิน คือโกคูผมไม่ได้ลองนะ ผมไม่มีนะ แต่โอ้โห ขนาดนี้แม่งก็สุดยอดไปแล้ว โอ้แต่จริงๆผมอยากเปิดใช้เลยว่ะ เพราะรอบนี้ดูแล้ว ไม่น่ารอดนะครับ ได้อยู่ แต่ขอเปิด เปิด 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 เพราะรอบนี้ สีเขียวเยอะเกิน จูนานาโก ทำไมถึงรีบอย่างนั้นล่ะ เรามา enjoy ชีวิตกันดีกว่า ถ้าเราจัดการมนุษย์ตัวนี้ไปหมดแล้วก็ เราไม่มีอะไรทำนี่ เราเบื่อตายเลย ใช่ เรามาอัดมันกันดีกว่า โอเคนะครับ อืม ตรงนี้ สีเขียวเยอะๆ เดี๋ยวผมให้ สิบเจ็ด จัดการ สิบเจ็ด สิบแปด จัดการไป ไปครับ เอ้ย ของเราแค่สี่ล้านเองนะ ห่างกันครึ่งๆเลยอะ แต่เมื่อกี้มันมีลิงก์ดีกับมี support ด้วย ไม่แปลก โหแต่ damage หายไปครึ่งหนึ่งอะ สองเส้นทาง link skill สิบนี่แบบ โอ้โหแปดล้านอะบอง โอ้โห ไม่เข้าเลย <laughs> เอาละ มา ของจริงได้เวลาโชว์ จัดไปเลยดูลิงก์เต็มครับ เพราะว่าลิงก์ลิงก์ดีแล้วเนี่ย มันลิงก์กันกี่ลิงก์เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวมัน มันมี Big Bad Boss แต่ไม่มี Attack of the Clone โอ้ย Attack of the Clone นี่เองเท่าไหร่เนี่ยฮะ ขอดูหน่อยสิ Attack of the Clone เนี่ยฮะ อ๋อ link skill ไม่ได้เต็มขนาดนั้นนะเนี่ย อืม link skill ยังไม่เต็ม แต่ link skill เก้าถึงสิบนี่ค่อนข้างโอเคนะ Ultimate Life Form ได้ มีอันที่ไม่ได้ก็จะมี Attack of the Clone ครับ ก็จะเป็น อ๋อ จะเป็น Cell Perfect แทน ไอ้ร่างม่วงมันไม่ติดเว้ยร่างม่วงมันไม่ให้วะร่างม่วงไม่ใช่การต่อสู้ กับพวก Cell จูเนียร์เนาะใช่ไหมเกี่ยวไหมอันนี้ไม่แน่ใจ ไม่ติดมี Big Bad Boss เพราะเลือดยังไม่ถึงนะ Big Bad Boss อ้าวอ๋อไม่เอ้า Big Bad Boss ได้แล้วนี่ เอ้าทำไมมึงไม่ได้อ่ะ เอ้า <laughs> อ๋อยังไม่กดไม่ตายปะยังไม่กดไม่ตายปะ Big Bad Boss อะ ขอดูก่อน เมื่อเลือดเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่าเอ้าเดี๋ยวก่อนนะทำไม อันนี้มันกดได้แต่ผมกดไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยมันมีแต่ทำไมผมไม่มีวะ <laughs> ทำไมมันไม่ลิงก์วะไม่เข้าใจอันนี้ผมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจทำไมมันไม่ลิงก์อันนี้คือมันลิงก์แล้วไหนดูซิลองลองกดไม่ตายดูก่อน อ่ะลองกดดูก่อน อ่ะได้ไหม ไม่ได้อะไรวะ เอ๊ะ ทำไมนี้ได้ <laughs> นี่อันนี้ไม่มี shocking speed อันนี้ไม่มี shocking speed ไหนลองเป็น perfect form ดิ ลองเป็น perfect form ดิมี shocking speed เพิ่มขึ้นมาไหม ไม่มีมีแต่ revival โอเคไม่มี ไม่ได้ แหมมันเนี่ยมันก็โกงไปอะนะ <laughs> ไม่จะได้ทุกลิงก์มันก็โกงเกินหนาหลบเป็นไง อยู่เจ็ดล้านแล้วครับ นิ่งๆเลยเจ็ดล้านอะ นิ่งๆเลยเจ็ดล้านเข้าไปดิสี่ล้านเจ็ดครับแล้วก็เบิ้ลได้โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการเบิ้ล โอ้จะเหลืออะไรอะ <laughs> ตาย โบมเขาให้เออเรียบร้อย <laughs> โอ้ยไปอย่างไวเลย โอเคมานี้เราจะได้ งั้นเดี๋ยวเราให้อันนี้ไปแทง เดี๋ยวให้อันนี้ไปแทง อุ้ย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  เฮ้ย cell ลุยดีกว่าให้ cell อันด็อกคังโหมดไป อันนี้อู้ ชิปจอยครับอันนี้เป็นเรื่องชิปจอยเลย <laughs> เรามาโชว์ cell รอบนี้เรามาโชว์ cell แต่มันทำให้เราได้เขาเรียกว่าอะไรได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง ผู้นำ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแต่โดนตีหนักแล้วนะ เริ่มแทงไม่ได้แล้ว ตัวของผมนะหมายถึงตัวของผมเริ่มแทงไม่ได้แล้ว โอ้โหทำไมมันเร็วจังวะโอ้โหทำไมมันเร็วจังวะ เมื่อกี้มันมันเร็วจังกดไม่ทัน ตั้งต้นสี่ล้านเก้าหรือสี่แสนเหนื่อยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสี่ล้านเก้าตั้งต้นนะครับ Solid Hammer อือ อือหกล้าน ยังไม่สะใจเท่าไหร่เลย ยังไม่สะใจเท่าไหร่เลย ห้าล้านเข้าไป โอ้ย ต้องให้ทำให้ตายก่อนใช่ถึงจะแทงได้ครับตัวนี้ โอ้เรียบร้อย โหทีมนี้ easy เลยว่ะ โห easy จัดเลยเอาจริง easy เลยนะเนี่ย โอ้ easy เฮ้ยหลบว่ะ แม่มีหลบด้วยเบจิต้ามีหลบด้วยนะเอง มีหลบด้วยนะเนี่ยมีหลบด้วยนะเนี่ยแต่ turn หน้าสีเขียวแต่เรามีสีเขียวเยอะอยู่ไม่ต้องห่วง ว้าว ว้าว <laughs> ว้าวใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย โอเคเก็บนี่ไปครับ โอ้ได้อยู่อันนี้เดี๋ยวตัวสุดท้ายเก็บอันนี้ได้หกได้เจ็ดลูกเจ็ดลูกจัดไปอืม เสโอ้โห โอ้โห เนี่ยทำไงวะเนี่ยฮะ โอ้โหโดนไปสองแสนไอ้ที่ซิวมาเมื่อกี้คือหมดเลยอะ โอ้โหจริงๆไม่ควรใช้ตอนนี้เลยอ้าแม่งหลบอีกไม่เป็นไร cell จัดอีกรอบนั่นแหละสวยจัดไป ต่อยหน้ามัน Solid Hammer เดี๋ยว turn หน้าเราน่าจะได้แปลงร่างแล้ว เลือดเราต่ำห้าสิบยัง หนึ่งสองสามสี่หูยังอะ ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงยังไม่ถึง ถ้า cell ตอนโดนตบอะถ้า cell โดนตบน่าจะถึงอยู่ เออถึงแล้ว อ่ะรอบหน้าเราจะแปลงร่างกัน รอบหน้าเราจะ rage กันครับผมนะรอบหน้าเราจะโมโหกันครับผมแต่อีก rage หนึ่งเราจะเก็บไว้ใช้ใน phase สุดท้ายนะครับ รอบนี้น่าจะยังไม่ตายอืม แต่ไม่ค่อยคุ้มเลยเอาจริงไม่ค่อยคุ้มเลยไปใช้ใน phase หน้าดีกว่าผมว่าไปใช้ใน phase หน้าดีกว่า แปลงร่างแล้วแต่ผมว่าใช้ใน phase หน้าดีกว่า phase นี้ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ <laughs> อันนี้ว่าตามตรงผมว่า phase นี้ไม่คุ้ม phase นี้ไม่คุ้ม ไปใช้ในรอบหน้าดีกว่าไป ไป สิบเจ็ดมึงแทงไหวไหมเนี่ย โอเคได้อยู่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 อย่าโดนไม่ตายพออย่าโดนไม่ตายพอโอเค โอเคเก็บมาเรื่อยๆใส่ล้านไปเก่งเหมือนเดิมครับ แอล อาร์ ตัวนี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเก่งอืม Hell Execution บุ้มเข้าไปโอ้ไม่ตายด้วย โอ้โห โอ้โห อะไรวะ เนี่ยคือ ตาย กูตาย จะเหลือเหรอวะแบบนี้แม่งตลอดอะ ตลอดอะ ฆ่าไม่ตายกูตายแทนโอ้ยอดโชว์ rage เลย อดโชว์ rage เลยถ้าแปลงร่างอดเลยครับผมนะผมไปเล่นต่อแล้วเบื่ออ่ะมาก่อนไป ก่อนไปเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวตัวนั้นแล้วกันนะครับแต่ว่ามาดูกันก่อนดีกว่า เรา ต้องเอาโกคูให้ได้ว่ะคือผมยังไม่ได้ดกสักทีเลย คือแบบไม่ได้สักทีผมเปิดไปสองรอบแล้วหลังจากที่กาชาวันนั้นหลังจากกาชาวันนั้นผมก็เปิดแต่กาชานี้เลย ไม่ได้เปิดกาชาอื่นเลยแต่ผม ก็ยังไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราตัดขัดดวงกันก่อน น่าจะไม่มีอะไรมากแต่เราเปิดอีกสองรอบก็คงพอจริงๆแล้วแหละเพราะว่าไม่มีตังค์เปิดแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเก็บตังค์ไว้เปิดเอ่อกาชาอื่นแล้วดีกว่านะครับอืมเปิดแค่นี้มาด้วยคอมเมนต์ มาครับ คืออย่างน้อยขอได้ตัวละครที่ยังไม่มีอ่ะ โกคูมา โดคูมานี่สิไปโดคูลุยเลยเย้เซนโออีกรอบไหมเซนโอได้ไหม โอเคเทชินเทชินฮังเจ้าสื่อครับมา ฮุบ ฮึบอืม ไม่แปลงร่างนะครับไม่แปลงร่างต้องกระจกแตกสองรอบ ได้ แอล อาร์ หรือเปล่าแน่ๆเอา เอา อย่างนี้ก็ได้วะ <laughs> ไม่แปลงร่างไม่ทำอะไรเลยโอ้โหแต่ว่าได้ตัว การันตี ไม่ก็ เอส เอส อาร์ สามตัว เอ้ย ไม่ดิ การันตี การันตี นี่ไง โอเค โอเค เบตัวนี้แต่ไม่บูมบามนะขนาดนั้น ไม่บูมบาม ไม่บูมบาม โอเค ได้เบจิต้าใหม่มา ก็ถือว่าโอเค โอ้โกฮังตัวนี้อีกแล้ว แต่โอเค ได้ตัวใหม่ โอเคเลยครับ เบจิต้า สวยอยู่ อ่ะ ต่อไป แต่เราได้มาแล้ว มา มา มารอบนี้ผมขอไม่กดอะไรแล้วกัน มา รอบนี้ไม่กดอะไรเลย มา รอบสุดท้ายจริงๆแล้ว let's go มาโดคูโอ้โห บินมามั่วมากครับ อือหือเออ ไป อิสคับบัชกาดาโอ้ย ลุง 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 ลุงแล้ว เมื่อกี้มีสีลุง มีความหวังว่าจะได้ มาดก อืม เบไม่เอา เปลี่ยนตัววีเดล เออ วีเดลซ้ำอีก โอ้โห สิบเจ็ด โอ้โห ซาตานชูนิ้วโป้ง ไม่ต้องมาชูนิ้วโป้งที่ยังไม่ให้ตัวดีๆ อือหือ อือหือ ไม่ได้อะไร โอ้ โอ้โห ทรัง อี ซี เอ โอ้ โคตรเกลือ แต่ไม่เอาแล้ว ไม่เปิดแล้ว แต่ถือว่าเราได้อะไรกลับมาบ้างจากกาชานี้ ได้แต่สอง ได้แต่เบจิต้า ได้ตัวนี้กับได้ตัวนี้ ได้ทั้งซูเปอร์เบจิต้ากับเบจิต้าตัวใหม่ เดี๋ยวเรามารีวิวคู่กัน เดี๋ยวลองมารีวิวคู่กันดูในคลิปหน้า ในคลิปอื่นนี่ คลิปถัดไป โอเคสำหรับ cell ในความคิดผมคือเก่ง เก่งใช้ได้เลยพอขึ้นร่างสุดท้ายเนี่ย อย่างที่บอกไปว่ามันเล่นได้ตั้งหลายสถานการณ์มากครับ ทั้งเจอหลายตัวก็เล่นได้ เจอตัวเดียวก็เล่นได้ แต่เจอตัวเดียวเนี่ยอาจจะเล่นได้ก็คือต่อเมื่อแบบมันต้องเราต้องฟาร์มมันไปก่อน เราต้องรอมันเกิดก่อนครับ รอมันเป็นร่างสามมันจะเก่งมาก อย่างที่ท่านเห็นตีสูงสุดที่เราทำได้แปดล้าน แปดล้าน แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับ link skill ด้วยนะ คือของผมมันหายไป damage หายเพราะว่า ก็ลิงก์ผมยังไม่เต็มแล้วก็เปอร์เซ็นต์ปลดน้อยด้วยนะครับ ก็นั่นแหละ นั่นแหละครับทำให้เห็นผมถึงเห็นความเก่งมันเยอะเลย คือแบบโอ้โหเป็นตัวที่เก่งมาก คือไม่มีก็เสียดาย แต่ไม่มีก็ได้นะครับ คือมันมีก็ได้ไม่มีก็ได้ครับสำหรับไอตัว cell ตัวนี้นะ คือไปรอเก็บเจ็ดปีดีกว่า ถ้าพูดกันตามตรงมันก็ยังสู้เจ็ดปีไม่ได้ครับ เพราะเจ็ดปีมีข้อดีเลยคือหนึ่งมันเป็น แอล อาร์ สองมันสามารถซับทีมที่สามารถเอ่อไปได้หลากหลายมากกว่านะครับอืมมันสามารถซับทีมที่เก่งได้กว่านี้อย่างเช่นเจ็ดปีโกจิต้าไปซับทีม จี ที ส่วนโกคูเบจิต้าไปซับทีมพวกเพียวไซย่าอะไรเงี้ยหรือว่าพวกเบอะไรพวกนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเออมันจะซับพวกที่แบบชาวไซย่าที่ดีกว่าเพราะยังไงทีมชาวไซย่ามันเก่งกว่าอยู่แล้วครับถ้าเทียบกันตามตรงเนี่ย <laughs> ถ้าเทียบกันตามตรงนะทีมนี้กับทีมแบบเนี้ยทีมเบจิต้าไม่ยังเก่งกว่าอีก <laughs> แต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ใช้ได้เนาะก็โอเคก็ขอจบคลิปตรงนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เป็นการที่ผมทำคลิป Dokkan Battle ดีต่อไปด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม